วัสดีบ่าวอึ่งเด้อเขยภูไทยพาเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 39 ท่านจ้า บ่าวน้อยก็ทักกับน้องมาลีถ้าไม่ได้อ่านขอโทษขออภัยสวัสดีตะวัน ตะวันทักพี่อุ๋ยนะคะ พี่จ่อยก็มาเนาะโอเค So then เดี๋ยวเราก็มาโรยงาอันนี้ทำสี่อันเนาะ เขยไทยก็ เขยไทยจ๋า เขยไทยก็ติดป้ายวันหมดอายุนะคะ ติดป้ายวันผลิตหรือวันหมดอายุสักอย่างไม่แน่ใจวันไหนนะวันหมดอายุ <laughs> ด้านหลังเนาะนี่ถ้าสมคริสก็ทำมารอนะคะ เดี๋ยวเขาไปแพ็คแผนกแพ็คเนาะเราก็ติดไว้ประมาณนี้ อยู่ที่นี่ก็แบบอาจจะมีขั้นตอนหรือว่ากฎเกณฑ์แตกต่างกันนิดหน่อยเนาะอยู่ที่ไทยก็ทำอาหารทำง่ายขายคล่องเนาะลุยเลยเพื่อนๆถ้าเราอยากจะขายอะไรนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราอยากทำเกี่ยวกับอาหารเนาะมันมีการซื้อซ้ำอยู่แล้วไง เวลาหั่นแม่อุเอา8โลนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาเอ้ย8คำนะคะ เราก็จะ ไปตรงกลางก่อนเนาะแต่ว่าถ้าจะเอาให้คำเล็กลงนะ จะเป็น9คำเราก็ตัดไปก่อนแล้วก็มาตรงกลางนะคะ อันนี้ก็คือได้ทั้ง8คำแล้วก็9คำเนาะเนี่ยหนึ่งประมาณนี้นะคะ So I am going to cut eight bite, eight pieces. If you want nine, you just start one first and then go in the middle for more eight. So today we are going for eight bite ค่ะ นี่เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นตรง ด้านหน้านะคะ เออ นี่แหละประมาณนี้แหละ ที่แรกว่าจะ หั่น จะ นี่นะคะ แล้วเราก็ ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ โลโลโลหั่นหั่นนะคะ เลย อุ้ย <laughs> อะโวคาโด อะโวคาโดทะเลถลาย ก็มีบ้างเนาะ แต่ถ้าบางทีเรารู้สึกว่า เฮ้ยคำนี้ไม่ค่อยสวยเลย เราลองเช็คดิคำนี้มันเบอร์มันดีกว่านะคะ หรือว่าอันนี้มันหลุดเราก็พลาดกันได้เนาะ เราก็ซ่อมได้ เราซ่อม I'm fixing this on my live stream. So if you are new, feel free to go with it because I do this many years, I still make mistake นะ แม่อูก็สามารถพลาดได้นะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆทำใหม่ๆอยากทำ Sushi กินเองเนาะ มันก็อาจจะมีความผิดพลาดกันได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ ความผิดพลาดก็คือเราได้ลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะ มันก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีเนาะ So the mistake will stay mistake if there's no correct.
ก็คือความผิดพลาดก็เรียนรู้แล้วก็เป็นครูที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้แก้ไขเนาะมันก็เป็นความผิดพลาดตลอดไปเนาะพอเราผิดพลาดแล้วเราแก้ไข If we make the same, we'll stay the same mistake, <laughs> and if we fix it, and then that will be the good teacher for our life. นี่เลยคำคมก็มา <laughs> สวัสดีคุณนิสาจ้า อาจจะมีบางคนเนาะเฮ้ยแหวะไปแล้วบ๊ายบายนะคะนางพูดมากขอโทษขออภัยเด้อหรือว่าเราจะไลฟ์เงียบดี คุณนิสาก็ทักกับคุณโทนี่ โทนี่มากับพี่อุ๋ยเอคุณอุ๋ยนะ คุณอุ๋ยก็คือน้องอุ๋ยนะคะ รุ่นน้องแม่อูเนาะแม่อูประมาณ แม่อูเกิดปี 2520เด้อ47 48นะคะ 47 ครึ่งตอนนี้ ขอไม่ 48 นะคะขอยังไม่ไปต่อเนาะยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่อยากรีบแก่นะคะ ไม่พร้อมแก่ค่ะ <laughs> นี่เลย keep calm and eat sushi. This one is a veggie roll, vegetable roll, vegetable sushi roll for vegetarian or somebody want to have extra veggie intake. นี่เลยนะคะทำใจร่มๆแล้วก็มากิน Sushi กันเนาะอันนี้เป็น Sushi ผักนะคะ เราจะเริ่มจาก Sushi ผักเนาะเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยจะไม่ให้ปนกันนะคะ หรือว่าระหว่างโรเนาะถ้าเราจะโรชนิดต่อไปเราก็ต้องเช็ดเขียงให้ดีๆเนาะนี่ก็เป็นเหมือนกับเขาก็เหมือนกับเป็นมาตรฐานแบบดีนะคะเดี๋ยวเรามาโรต่อไป Next one is a